สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับทางช่อง FK SKY WORLD กันอีกแล้วนะคะ ก็ใกล้เทศกาลวาเลนไทน์แล้ว วันนี้นะคะแบมก็เลยนะคะจะมาทำน้ำที่เกี่ยวกับวาเลนไทน์สักหน่อยนะคะ วันนี้ก็จะมีนะคะน้ำนะคะสตรอเบอรี่ คอฟฟี่ เลิฟเวอร์ นะคะ แล้วก็โกโก้ เลิฟเวอร์ นะคะ แล้วเรามาดูวิธีการทำแต่ละแก้วนะคะว่าทำยังไง ด้วย วัตถุดิบนะคะ ส่วนใหญ่ของแบมก็จะใช้นะคะฟินลิปนะคะ ตัวฟินลิปไซรัปนะคะ เป็นของสตรอเบอรี่ไซรัปนะคะ แล้วก็ตัวนี้อโรมาสคอตตัวนี้เด็ดมากเลยนะคะ น้ำสคอตมีเนื้อสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ก็เดี๋ยวแบมขอไปสกัดกาแฟก่อนนะคะ โดยใช้เนี่ยตัวห้วยชมพูนะคะ ตัวนี้ก็เลิฟเวอร์สุดๆเลยนะคะ เข้ากับเทศกาลวาเลนไทน์มากเลยค่ะ แก้วแรกที่จะทำเลยนะคะ วันนี้ก็คือ เป็นสตรอเบอรี่นะคะ เป็นสตรอเบอรี่เลิฟเวอร์นะคะ คอฟฟี่เลิฟเวอร์เนาะ แล้วก็เราจะใช้แค่นะคะ นมสดอยู่ที่ 2 ออนซ์นะคะ แล้วก็ครีมเหลวของอโรมาอยู่ที่ 15 ml นะคะ ใช้แค่ 15 ml เนาะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ ชั้นล่างนะคะ จะเป็นสคอตเนื้อสตรอเบอรี่นะคะ ของอโรมานะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยจะเป็น coffee นะคะ ก็ที่แบมสกัดมาแล้วนะคะ ตัวนี้ใช้ของห้วยชมพูค่ะ แล้วก็ไปดูวิธีการจัดแก้วกันเลยค่ะ
ตัวนี้นะคะเราก็เทนะคะสคอตนะคะของสตรอเบอรี่ลงข้างล่างนะคะ คือชั้นล่างสุดของแก้วเลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งนิดนึง เราก็จะได้ชั้นข้างล่างมาแล้วนะคะ ให้เนื้อสตรอเบอรี่อยู่ข้างแก้วหน่อยนะคะ แล้วก็ชั้นนี้เดี๋ยวเราจะตักน้ำแข็งใส่เลยนะคะ นี่เราก็ตักน้ำแข็งใส่แล้ว ชั้นที่2นะคะ ให้เรานะคะนำนมสดนะคะ แล้วก็ผสมนะคะกับครีมเหลวของอโรมานะคะ หรือถ้าไหนไม่มีใช้นมข้นจืดได้นะคะ เราจะมาทำชั้น2กัน ชั้น2ก็คือชั้นนี้นะคะ เราก็ใส่ชั้นนะคะ เป็นชั้นของนมนะคะ ลงไปนะคะ แล้วก็ตักน้ำแข็งเพิ่มนะคะ ให้เต็มแก้วเลยค่ะ ที่3ชั้นสุดท้ายก็จะง่ายเลยนะคะ กาแฟที่เตรียมมาไว้นะคะ 2 ออนซ์นะคะ เทราดลงไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะ เป็นสตรอเบอรี่ คอฟฟี่ เลิฟเวอร์ นะคะ ตัวนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ทำการปิดฝานะคะ เป็นไงคะ ง่ายไหมคะ แก้วแรก เห็นไหมคะ เป็นชั้นสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็นมสด แล้วข้างบนก็จะเป็น coffee นะคะ หรือกาแฟสดของเรานั่นเอง แก้วแรกผ่านไปแล้ว เดี๋ยวไปทำแก้วที่2กันต่อเลยค่ะ แก้วที่2นะคะ ที่เราจะใช้นะคะ ก็มีเหมือนเดิมคือสคอตนะคะ สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มีนะคะ ไซรัปนะคะ ฟิลิปตัวนี้นะคะ แล้วก็มีนมสดนะคะ ครีมเหลว แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือโกโก้ วันนี้แบมจะเลือกใช้ของดาร์กช็อกโกแลตนะคะ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก็เราตักโกโก้ใส่เลยนะคะ อันนี้แบมก็อยากได้ความเข้มข้นหน่อย ก็จะใส่โกโก้นะคะ ไปที่ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ 2 ช้อนโต๊ะเลยเนาะ โอเค ตามนี้ค่ะ ใช้น้ำร้อนนะคะ ไปที่ 2 ออนนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ก็พักโกโก้ให้เย็นนะคะ ต่อมาเรามาทำชั้นที่ 2 กันนะคะ เราจะใช้นะคะเป็นไซรัปสตรอเบอรี่ตัวนี้นะคะ ของฟิลิปเนาะที่แบมใช้นะคะ ตัวนี้แบมจะใช้อยู่ 30 ml นะคะ หรือ 1 ออนนะคะ 30 ml หรือ 1 ออนเทลงไปเลยค่ะ นะคะ อยู่ที่ 15 ml ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะใช้เป็นนมสดนะคะ นม เทผสมลงไปได้เลยค่ะ โอเค เรานี้ แล้วเดี๋ยวเราไปจัดแก้วกันเลยค่ะ แก้วนะคะ ชั้นล่างเหมือนเดิมเลยค่ะ เทไซรัปนะคะขอโทษค่ะ เทเป็นสควอชนะคะ สตรอเบอรี่นะคะ ลงชั้นล่างสุดเลย โอเค แบมก็จะเทแล้วก็จัดแก้วนิดๆนะคะ ตกแต่งหน่อยๆ ให้ดูสวยงามนะคะ แล้วก็ขั้นต่อมาก็ตักน้ำแข็งใส่เหมือนเดิมค่ะ ขั้นที่2นะคะ ก็จะเทนะคะ เป็นตัวไซรัปฟิลิปที่เราผสมไว้แล้วนะคะ ลงไปนะคะ แล้วก็ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะคะ รอบนี้เนาะ แต่งนิดนึงนะคะ แล้วก็ เทนะคะโกโก้ ที่เราเตรียมไว้ลงข้างบนเลย ตัวนี้นะคะเราก็จะได้เป็นโกโก้เลิฟเวอร์นะคะ ข้างบนนะคะ ตกแต่งให้สวยงามนิดนึงนะคะ แล้วก็ทำการปิดฝาได้เลย เราก็จะได้2เมนูแล้วนะคะ นี่เมนูแรกนะคะก็จะเป็นนะคะสตรอเบอรี่ คอฟฟี่ เลิฟเวอร์นะคะ คือตัวนี้เลย แล้วก็แก้วที่2นะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นโกโก้เลิฟเวอร์นะคะ ทำง่ายๆกันเลย เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แบมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าแบมจะมาทำน้ำต้อนรับวาเลนไทน์ตัวไหนกันบ้างนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทางช่อง FK SKY WORLD ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ